โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้ติดตั้งตัว GPS Tracker นะครับในรถเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยไฟบวกกับไฟลบนะครับ tap มาจาก ไฟที่จ่ายมาจากแบตเตอรี่นะครับ สายสีส้มนะครับ ผม tap มาจากฟิวส์ของวิทยุรถยนต์นะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าวิทยุรถยนต์นะครับ ถ้าเราไม่บิดสวิตช์กุญแจนะครับ เราจะยังเปิดวิทยุไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลย tap จากฟิวส์ตัวนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าพอเราบิดสวิตช์กุญแจปุ๊บก็จะมีไฟจ่ายมาที่ GPS Tracker ได้ทันทีนะครับ ตอนนี้สายผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราติดตั้งจริงนะครับ เราก็ต้องซ่อนตัว GPS Tracker เนี่ยไว้ใต้คอนโซลรถด้านหลังเนี่ยครับ ก็มันจะมีลักษณะเป็นโพรงแต่ทีนี้ผมยังไม่ติดตั้งนะครับผมจะเอาวางไว้ การเตือนของ GPS Tracker นะครับ มันจะเตือนไปเฉพาะเบอร์ที่เราเซตไว้นะครับขั้นเพราะฉะนั้นขั้นแรกเราต้องเซตเบอร์ก่อนนะครับ ว่าถ้ากรณีที่มีการสตาร์ทรถเราเนี่ย ให้มันเตือนไปที่เบอร์อะไรบ้างนะครับ วิธีการก็ใช้วิธีการส่งข้อความครับนะครับ ข้อความที่เราจะส่งนั่นก็คือข้อความใส่เบอร์เข้าไปก่อนนะครับ ตามด้วยรหัสผ่านก็คือ ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็ space หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตามด้วยอันดับนะครับของเครื่องนะครับ สมมติว่าผมให้เบอร์เนี้ยเป็นเครื่องอันดับที่หนึ่งแล้วก็กดเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งข้อความไปนะครับ สักพักหนึ่งมันจะมีข้อความตอบกลับนะครับ ตอนนี้มีข้อความตอบกลับว่าเซตโอเคนะครับ นั่นก็แสดงว่า GPS Tracker รับรู้แล้วนะครับ ว่าจะส่งข้อความ alarm มาที่เบอร์นี้นะครับ เราสามารถเซตได้หลาย ๆ เบอร์นะครับ ว่าจะให้ GPS Tracker เตือนไปที่เบอร์ไหนบ้างนะครับ ผมจะให้เบอร์นี้เป็นเบอร์อันดับที่สองนะครับ กดรหัสผ่าน แล้วก็ลงท้ายด้วยเลขสองนะครับ แล้วก็ส่งข้อความ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะมีข้อความตอบกลับนะครับ นี่ครับ มีข้อความตอบกลับมาเรียบร้อยนะครับ นั่นคือ GPS Tracker จะส่งการแจ้งเตือนมาที่เบอร์นี้เป็นอันดับที่สองนะครับ การที่จะให้ GPS Tracker นะครับ มีการแจ้งเตือนในกรณีที่มีคนสตาร์ทรถนะครับ เราต้องส่งคำสั่งที่เป็น SMS ไปยังตัว GPS Tracker ก่อนนะครับ วิธีการนะครับ ก็เราก็ส่งข้อความนะครับ ข้อความว่าให้ GPS Tracker แจ้งเตือนนะครับ โดยการส่ง SMS นะครับ ก็คือ แปด แปด หก นะครับ ตามด้วยรหัสผ่านก็คือ ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็ส่งนะครับ สักพักหนึ่งจะมีข้อความตอบกลับนะครับว่าโอเค ตอนนี้มีข้อความตอบกลับว่าโอเคนะครับ ก็แสดงว่า GPS Tracker จะส่ง SMS เตือนนะครับ กรณีที่มีคนสตาร์ทรถนะครับ ต่อไปนะครับ อยากให้ GPS Tracker นะครับ มีการโทรเตือนด้วยนะครับ เราก็ส่งคำสั่งให้มันนะครับ ก็คือคำสั่งก็คือ แปด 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 นะครับ ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็กดส่งข้อความนะครับ ตอนนี้ GPS Tracker ก็รับรู้แล้วนะครับ มันก็ส่งข้อความตอบกลับว่า set OK นะครับ การแจ้งเตือนของ GPS Tracker โดยการโทรเข้านะครับ มันจะแจ้งเตือนเฉพาะเบอร์ที่เราเซตไว้เป็นอันดับที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ส่วนเบอร์ที่เป็นลำดับถัดจากลำดับที่หนึ่งนะครับ มันจะได้รับแต่ข้อความอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเซตเครื่องนะครับ ที่จะรับสัญญาณ alarm จาก GPS Tracker เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องแรกเนี่ยจะสามารถรับได้ทั้งข้อความที่เป็น SMS นะครับ และก็การโทรเข้าจาก GPS Tracker นะครับ ส่วนเครื่องนี้เป็นเครื่องที่สองนะครับ ที่ผมเซตไว้ นั่นหมายความว่าเครื่องนี้ก็จะได้รับข้อความที่เป็น SMS นะครับ ในกรณีที่มีการสตาร์ทรถนะครับ เรามาทดลองกันดูนะครับ ตอนนี้กุญแจรถอยู่ตำแหน่งล็อกนะครับ ยังไม่มีการสตาร์ทรถ เดี๋ยวผมจะบิดสวิตช์กุญแจไปยังตำแหน่ง เอ ซี ซี ตำแหน่งที่สองนะครับ แล้วก็มาดูกันว่ามีการแจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับ มาที่ GPS Tracker นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยผมบิดสวิตช์กุญแจเรียบร้อยแล้ว มาดูที่ตัวจริงนะครับ มีข้อความเข้าแล้วนะครับ เครื่องที่หนึ่งนะครับ เครื่องที่สองก็มีข้อความเข้านะครับ ส่วนเครื่องที่หนึ่งนะครับ ก็มีการโทรเข้าด้วยนะครับ อันนี้ผมเซตเสียงไว้นะครับ ให้มันเป็นเสียง alarm ลักษณะนี้นะครับ หมายความว่าถ้ากรณีที่นะครับ เรารถเราถูกสตาร์ทนะครับ ก็จะมีการ warning ลักษณะนี้นะครับ เสียงตัวนี้ผมเซตไว้นะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องกดรับนะครับ ก็ปิดสายปิดไปนะครับ นี่ก็คือเป็นหลักการทำงานของตัว GPS Tracker นะครับ ในการแจ้งเตือนนะครับ ในกรณีที่มีการสตาร์ทรถของเราที่ติดตั้ง GPS Tracker นะครับ ต่อไปเรามาดูลักษณะของ SMS นะครับ ที่มันมีการแจ้งเตือนมาจาก GPS Tracker นะครับ ก็เข้าไปที่ข้อความนะครับ อันนี้เป็นข้อความแจ้งเตือนนะครับ ลักษณะข้อความนะครับ ที่แจ้งมาจาก GPS Tracker ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นลักษณะลิงก์นะครับ ลิงก์ไปยัง Google Map แล้วก็บอกด้วยว่าวันที่แล้วก็เวลาที่มีการแจ้งเตือนนะครับ สถานะคือ เอ ซี ซี Alarm นะครับ นั่นก็คือมีการสตาร์ทรถนะครับ แล้วก็ speed เป็นศูนย์นะครับ เพราะว่ารถยังไม่ได้เคลื่อนนะครับเรามาดูลิงก์ของ Google Map นะครับ แล้วก็แตะที่ลิงก์นะครับ แล้วก็เปิดลิงก์นะครับ มันก็จะเข้าไปที่ Google Map นะครับ ตอนนี้เนี่ยรถมันก็จะจอดอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ตรงหมุดนะครับ เราสามารถดูผ่าน Satellite ได้นะครับ ก็ดูผ่านดาวเทียมนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ สามารถดูรูปจริงได้ด้วยนะครับ ก็แตะตรงนี้นะครับ ก็แพนดูนะครับว่าตอนนี้รถเราจอดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็แพนดูนะครับว่า รอบๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็รถเราก็จะจอดอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันอื่นๆ อีกเช่น เวลามีการขับรถเกินความเร็วนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ เวลามีการขับรถออกนอกพื้นที่นะครับ ตามระยะทางที่เรากำหนดก็มีการแจ้งเตือน ลองไปศึกษาในคู่มือนะครับ ก็อธิบายไว้ละเอียดพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ